สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปากหลังเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากหลังเดือนมีนาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปากหลังของเดือนมีนาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบ สัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นถ้าเป็นปัญหาอุปสรรคก็จะหมายถึงบริวารลูกน้องทีมงานนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าบริวารเป็นพิษในลักษณะแบบนี้ คนที่มีลูกน้องมีลูกจ้างมีทีมงานก็ต้องดูแลให้ดีนะครับบางทีเขาอาจจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้กับตัวท่านได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมอบหมายงานไปแล้วต้องติดตาม ถ้าไม่ติดตามนี่นะครับอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนั้น ตัดสินใจทำอะไรโดยพลการไม่แจ้งท่าน ระวังด้วยนะครับว่ามันจะเกิดปัญหาตามมา และก็ปัญหานี้มันจะมาถึงตัวท่านด้วยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นลูกๆก็หมายความว่าลูกๆของท่านในช่วงนี้ปิดภาคเรียนปิดเทอมนั่นเองต้องดูแลเขาหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเขาเองนั้นเวลาว่างมากๆนี่อาจจะไปคบเพื่อนคบฝูง มีโอกาสที่จะสร้างปัญหาความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับพ่อแม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้หน้าร้อนนี่นะครับเราจะได้ยินข่าวว่าเด็กๆนั้นไปเล่นน้ำตกน้ำเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้ ก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมีนาเมษาพฤษภาอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นถ้าหากว่ามีลูกๆก็ต้องดูแลหน่อยนั่นเองนะครับหรือไม่ความหมายของไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าคนที่มีลูกมีเต้านี่บางทีนะครับลูกๆนั้นอาจจะมีการแยกตัวออกไป คือไปอยู่บ้านญาติเพื่อไปศึกษาต่อ หรือไม่ก็คือว่าได้ไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่หอในลักษณะแบบนี้ลูกๆสอบทำงานได้แล้วนี่นะครับก็อาจจะไปปฏิบัติงานอยู่ต่างจังหวัดไกลๆหรือว่าลูกๆแต่งงานมีครอบครัวกันแล้วเนี่ยก็จะแยกครอบครัวออกไป คืออยู่ไกลห่างในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุผมมองว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับทางด้านของปีใหม่เพราะว่าปีใหม่ไทยเรานั่นเองนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในช่วงของเดือนเมษายนช่วงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านของดวงชะตาด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุอย่าลืมนะครับติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานี่คือไพ่ที่ให้โชคให้คุณซึ่งรองลงมาจากไพ่ The Sun นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภโชคลาภตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินหรือว่าโชคลาภที่จะได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันมาก่อนอย่างนี้เป็นต้นเช่นถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าบางทีนะครับญาติผู้ใหญ่ก็นำเงินมาให้มามอบให้ในลักษณะแบบนี้หรือแม้กระทั่งบางท่านนี่นะครับที่มีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนสนิทหยิบยืมเงินไปนานแล้วไม่คืนสักทีอยู่ๆเขาก็เอามาคืนในลักษณะแบบนี้ก็ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นมันหมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นจะมีความสบายอกสบายใจเรื่องใดๆก็ตามแต่ในช่วงที่ผ่านมามันทำให้ตัวท่านเองนั้นเครียดบางท่านนั้นถึงขนาดที่ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับในลักษณะแบบนี้แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมนั้นจิตใจของท่านก็จะโล่งโปร่งสบายมากขึ้นนั่นก็หมายความว่าปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆมันมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีนั่นเองนะครับบางทีบางท่านตกงานว่างงานถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าต่อไปนี้จะไม่ว่างงานอีกแล้วหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีการปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาไพ่ใบนี้ความหมายจริงๆก็คือว่าปัญหาวิบากกรรมต่างๆนั้นกำลังจะหมดสิ้นไปฐานะความเป็นอยู่ของท่านนั้นจะดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณดีมากๆเลยทีเดียวและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปากหลังของเดือนมีนาคมนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่หมั่นทำบุญเป็นคนที่ประพฤติดีเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมนี่นะครับบอกได้เลยว่าจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันเป็นโชคลาภอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเอ็นดูนั่นเองนะครับจะส่งผลด้านดีด้านบวกมากๆคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์หรือว่าคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกรผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมดีมากๆการงานด้านนี้หรือไม่คนที่ทำมาค้าขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์จะดีนะครับเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ต่างๆพวกนี้ให้เช่าพระให้เช่าวัตถุมงคลเช่าพวกเครื่องรางของขลังอะไรประมาณนี้จะดีนะครับและก็ยังรวมไปถึงขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นสมุดปากกาดินสอ รวมไปถึงพวกคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตอะไรต่างๆที่จะใช้ในการศึกษาชุดนักเรียนนักศึกษาชุดลูกเสือเนตรนารีอย่างนี้เป็นต้นจะดีมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชเนี่ยยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็อาจจะมีโอกาสนะครับไปทำบุญใส่บาตรหรือว่าไปร่วมงานบุญงานบวชงานผ้าปงผ้าป่าอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้บางท่านนั้นอาจจะได้ไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เจ้าแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชายเลยก็ว่าได้ไพ่ใบนี้ถ้าได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานนั้นจะโป๊ะปังมากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดราศีกรกฎที่ทำงานรับราชการนี่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมดีมากๆมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมากบารมีแล้วก็มีบริวารมากมายอย่างนี้เป็นต้นคนที่มียศมีตำแหน่งถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้อยู่ในพื้นดวงเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นนายพันนายพลอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นถ้าเป็นนักการเมืองนี่นะครับนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองและก็ไพ่ใบนี้คนที่ทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็มีโอกาสปรับตำแหน่งบางทีนี่ขึ้นมาจากพนักงานปฏิบัติการธรรมดาขึ้นมาเป็นหัวหน้างานขึ้นไปสู่ผู้จัดการผู้อำนวยการรวมไปถึงฝ่ายบริหารระดับสูงมีการปรับรายได้ปรับเงินเดือนปรับสวัสดิการต่างๆใหม่หมดในลักษณะแบบนี้ดีมากๆเลยนะครับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายก็หมายความว่าธุรกิจของท่านนั้นจะมียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับผลกำไรต่างๆนั้นก็จะตามมาอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎอาจจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติบางทีบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อศึกษาต่อเพื่อดูงานรวมไปถึงไปท่องเที่ยวนะครับไปทำงานยังต่างประเทศในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นกรณีของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีกรกฎนั้นก็บอกได้เลยนะครับว่าดวงการงานของท่านนั้นก็จะมีความก้าวหน้าเจริญเติบโตมีอำนาจบารมีไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวนะครับผมถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ดังนั้นคนที่ได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิจึงหมายความว่าดวงชะตาของท่านดวงชะตานี้ไม่ใช่ดวงลูกน้องแต่เป็นดวงของเจ้านายนั่นเองนะครับเป็นผู้มากบารมีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 กันบ้างนี่คือไพ่สี่ไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่สี่ไม้เท้าบางทีผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นอาจจะออกมาลงทุนทำธุรกิจเปิดร้านของตัวเองแม้กระทั่งการลงทุนต่างๆนี่นะครับเช่นลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญอะไรต่างๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวทำอาชีพอิสระในลักษณะแบบนี้ก็ได้บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะมาลงทุนในด้านของหุ้นหรือว่าจะเป็นลงทุนในทองอย่างนี้เป็นต้นลงทุนในเหรียญต่างๆพวกนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ บางทีนะครับผมผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆบางทีการเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามาอย่างยาวนานความเจริญก้าวหน้ามันค่อนข้างช้าสำหรับบางท่านก็เลยอยากจะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองบ้างจะได้เริ่มในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ The Magician The Magician ถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลข 8 แนวนอนก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นมือด้านขวาถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดินก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นจะมีเซนส์แรงมากๆในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมดวงชะตาของท่านนั้นถ้าจะมีโชคมีลาภก็จะมาจากความฝันและอีกอย่างหนึ่งถ้าตัวท่านเองนั้นมันจะเกิดเหตุอะไรก็ตามแต่ทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีมันมักจะมาปรากฏในความฝันฝันแล้วเป็นจริงฝันแล้วแม่นอย่างนี้เป็นต้นไพ่ The Magician ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆอย่างที่ผมพูดไปเมื่อครู่นี้ว่าบางทีบางท่านนั้นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามาอย่างยาวนานอาจจะได้ออกมาทำธุรกิจกิจการของตัวเองเปิดร้านค้าของตัวเองบางทีบางท่านนั้นมีการปรับตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่โตขึ้นก็จะได้ไปทำหน้าที่ใหม่ไปรับผิดชอบงานใหม่ๆในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ The Magician นั้นข้อเสียก็คือว่าตัวท่านเองค่อนข้างคิดมากวิตกกังวลนะครับผมได้ยินได้ฟังเรื่องใดมาก็ค่อนข้างเก็บมาคิดมาเครียดจริงๆแล้วนะครับคนเราเนี่ยหลายๆคนเลยนะครับที่เป็นคนที่คิดมากบางทีนี่นะครับเครียดฟรีมาหลายครั้งแล้วในชีวิตนี้นะครับคือเครียดแล้วแต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นในสิ่งที่เราเครียดนั่นเองนะฮะฉะนั้นพยายามอยู่กับปัจจุบันอดีตมันผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงอย่าไปพะวงมากนักให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่ 2 เป็นไพ่ที่ต้องระมัดระวังนี่คือไพ่เดทไพ่เดทนั้นถือว่าเป็นไพ่1ใน4ของไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงนี้อากาศร้อนแล้วนั่นเองนะครับอาหารการกินต่างๆก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอาหารต่างๆเนี่ยมันเน่าเสียมันบูดเสียได้โดยง่ายนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่มันมีส่วนผสมของพวกกะทินี่นะครับเก็บไว้นานไม่ได้ฉะนั้นควรที่จะทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะฮะไม่เช่นนั้นจะมีโอกาสท้องเสียได้โดยง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าร้อนแบบนี้มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยจะมีโรคเกี่ยวกับโรคท้องร่วงเนี่ยเยอะนะครับผมฉะนั้นดูแลสุขภาพด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกก็ระมัดระวังไว้ด้วยอย่าประมาทอย่าเผลอเลอนั่นเองนะครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นมีไพ่ด้านดีที่จะปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ถึง2ใบด้วยกันก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชแล้วก็ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาไพ่2ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนั่นเองนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยพลานุภาพของไพ่ The Hierophant แล้วก็ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นจะไปลดทอนการแสดงผลการแสดงอำนาจของไพ่ที่ไม่ดีก็คือไพ่เคราะห์ไพ่เดทนั้นแสดงผลได้น้อยลงแทนที่จะแสดงผลได้ 100% อาจจะแสดงผลได้เพียง 40-50% แต่อย่างไรก็ตามแต่เมื่อมีไพ่เคราะห์แล้วผมก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นได้หาโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็หาโอกาสทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลรวมไปถึงการที่ทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์บริจาคทานแล้วก็บริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์อย่างนี้เป็นต้นเมื่อทำบุญใดๆเสร็จแล้วควรที่จะมีการกรวดน้ำแล้วก็อุทิศบุญกุศลเหล่านี้นะฮะบุญกุศลที่เราได้ทำมาก็ขออุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราแล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้เป็นต้นหากว่าตัวท่านเองนั้นทำมีโอกาสที่จะไม่เกิดอะไรขึ้นกับตัวท่านเลยก็ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่3เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่7ไพ่3เหรียญนี่ก็หมายความว่าเป็นโชคลาภทางการเงินคนที่ได้ไพ่ใบนี้เงินเข้าท่านอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่3เหรียญนี่นะครับมันไม่ใช่รายได้ประจำไม่ใช่เงินเดือนเงินเดือนนี่นะครับก็คือว่าทุกเดือนเราจะได้อยู่แล้วแต่ว่าไพ่3เหรียญนี่นะครับมันอาจจะเป็นรายได้พิเศษเช่นคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเมื่อขายสินค้าได้แล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างค่านายหน้าอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็คือว่าอยู่ๆก็มีคนให้เงินมาหรือไม่บางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาจากไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าถ้ามีไพ่ใบนี้เงินเข้าแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างนะครับว่าความรักของท่านในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่3ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่4ไพ่3ถ้วยนั้นถือว่าเป็นไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีคนที่ได้ไพ่ใบนี้ความรักจะสมหวังคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่คนที่คบกันมานานแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันในช่วงของเดือนมีนาคมอีกอย่างหนึ่งนะครับบางท่านนั้นที่แต่งงานมานานแล้วอยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทชาวราศีกรกฎเตรียมเฮได้เลยนะครับจะได้รับข่าวดีในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่3ถ้วยยังหมายถึงการจัดงานรื่นเริงสังสรรค์การรวมญาติมิตรในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาที่อยู่ในตำแหน่งที่3ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะพบรักมีโอกาสที่จะเจอคนรัก ผู้ที่เกิดราศีกรกฎบางท่านนี่นะครับผมถ้าหากว่าเจอคนที่ถูกใจแล้วอาจจะไม่สนใจเกี่ยวกับพิธีรีตองใดๆเช่นไม่จัดงานแต่งงานคือตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยอย่างนี้เป็นต้นบางทีบางท่านได้ไพ่ใบนี้คือได้คนรักคู่รักที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาแต่งงานกันแล้วก็ไปสร้างรกรากอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมผู้คนเจริญพัฒนามากกว่าเราคล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่6นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ คนรักคู่รักของท่านบางทีนี่นะครับอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะฮะหรือไม่ถ้าเป็นคนไทยก็หมายความว่าเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งเป็นคนที่มีอำนาจบารมีเป็นคนที่มีฐานะดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชคนรักคู่รักของท่านนั้น มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกันค่อนข้างเยอะ5ปี7ปี10ปีในลักษณะแบบนี้หรือว่าบางทีอายุอาจจะไม่ห่างกันมากหรอกแต่ว่าความคิดความอ่านของคนรักหรือว่าแฟนของท่านนั้นเป็นผู้ใหญ่มากกว่าท่านมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านของความรักด้านไม่ดีนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่ก็คือไพ่สี่ถ้วยนั่นเองไพ่สี่ถ้วยนั่นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎบางท่านนี่นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกมากเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นเองนะครับคือไม่พอใจอะไรง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นต้องวางสเปคเอาไว้ว่าคนรักของเราต้องเป็นแบบนั้นต้องมีฐานะการศึกษาแบบนี้มีเข้ามานะครับในช่วงของปลายเดือนมีนาคมแต่ว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะยังไม่เลือกเพราะว่ายังไม่ถูกใจอย่างนี้ก็ได้หรือไม่บางท่านนั้นแต่งงานไปแล้วก็หมายความว่าคนรักไม่เป็นดั่งใจไม่ได้ดั่งใจในลักษณะแบบนี้ก็ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมบางทีบางท่านนั้นไปทุ่มเทให้กับคนรักความรักอย่างมากแต่ในที่สุดแล้วเขาไม่เลือกเราแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ข้อไม่ดีอีกอย่างหนึ่งของผู้ที่เกิดราศีกรกฎท่านใดที่มีแฟนอายุน้อยกว่ามากๆนี่นะฮะ ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงได้คนรักได้แฟนที่มีอายุน้อยกว่าหรือไม่คุณผู้ชายที่ได้คนรักที่อายุน้อยกว่ามากๆห่างกับท่านเยอะๆบางทีห่างกันเป็นรอบแบบนี้ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1ระวังว่าเขาจะสร้างเรื่องปวดหัวนะฮะให้กับตัวท่านได้นั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปากหลังเดือนมีนาคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าทุกท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ